สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมกินแหลก วันนี้จะมาทำปลาทูนึ่งเค็มนะคะ ทุกคน เนี่ยเราไปตลาดแล้วได้เจอปลาสดมาทุกคน นี่ปลาสด แล้วเบิ่งตาค่ะ ตาสิใสเด้อพี่น้อง ตาบ่ขุ่นเนาะ แล้วเฮาก็มาเบิ่งหม่องนี่ นี่คันเฮาบีบลงไปไปสิ บีบลงไปนี่ เขาขึ้นมาพี่ นี่ อันนี้คือว่าปลาเขาสดเนาะ คันปลาบ่สดนี่ บีบลงไปก็สิว่ำไปเลยพี่น้อง หรือว่าเนื้อปลาไม่สดแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดขั้นตอนที่ว่าจะเอาเหงือกหรือว่าล้างแบบใดให้มันสะอาดก่อนเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิมาล้างปลาเลยทุกคน ล้างปลา เฮาล้างปลานี่เฮาก็สิเอานี่ เอาอันนี้ออกเนาะ คันปลาสดน่ะ เวลาเฮาเอาอันนี้ออกนี่ นี่เขาจะออกมาเป็นยวงเลยทุกคนนี่ นี่เนาะ นี่ดึงอันนี้มันเขาออกดิ ดึงขี้เขาออก อะสิว่าก่อนดินี่ ดึงออกเลยนี่ นี่ บัดนี้เฮาก็สิมาล้างให้มันสะอาดเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยทุกคน หลังจากนั้นเฮาก็ล้างปลาเรียบร้อยแล้วทุกคน เนี่ยล้างปลาแล้วก็เฮาให้น้ำสะเด็ดเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาทำ สิแช่ปลาเฮาเลยประมาณสัก 15 ถึง 20 นาทีเนาะ ข้อยก็สิเติมน้ำลงไปนี่เด้อ น้ำก็เป็นน้ำเปล่า น้ำสะอาดเฮาเด้อ เติมไปลงไปให้ เพื่อว่าเวลาเฮาเอาปลาลงไปแช่ไว้นี่ เขาสิได้ท่วมตัวปลาเฮานะ นี่ แล้วก็เกลือ ก็เกลือแบบบ้านๆ เฮา เกลือที่เฮาต้มเองนะพี่น้อง ซื้อมาเป็นอันนั้นนี่ เกลือก็สะอาดได้พี่น้อง มันบ่สะอาดนี่กินไส้ตามมันนี่เนาะ บัดนี้เฮาก็สิเอาปลาทูของเฮานี่ลง บัดนี้เอาปลาทูลงไปนอน นี่ดิ นอนน้ำเกลือนี่ ประมาณ 15 ถึง 20 นาที แล้วแต่อันว่าพี่น้องเฮาสะดวก เพื่อนๆ สะดวกเนาะ นี่ เฮาก็ให้เขานอนแช่ปลาอยู่ประมาณนี้ทุกคนค่ะ เป็นไปได้ก็เฮาเอาที่เฮาจมตัวปลาเฮาลงไปเลย ให้มันสิเนาะ เฮาหาแนวมาทับปลาเรา ให้มันนอน ให้มันจมน้ำลงไป มันสิได้แบบ เกลือสิได้เข้าเนื้อเข้าหนังเขาเนาะ จากนั้นแล้วปลาเฮาก็ครบ 20 นาทีพอดี เฮาจะเอาปลาขึ้นมาใส่ตะแกรงเฮาทุกคน นี่ เอาใส่ให้เขาสะเด็ดน้ำเกลือก่อนเนาะ นี่ ขึ้นมาวางไว้ที่ว่ามันสะเด็ดน้ำออกได้เนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยไปทำการต้มกันเลย บัดนี้เฮาก็จะเอาปลามาใส่ตะแกรงที่เฮาจะนึ่งเนาะ บัดนี้เฮาก็จะมาหักหัวปลาพี่น้อง ก่อนที่ว่าเฮาสิอันนั้น เฮามาหัวปลาให้หัวปลาเขางอก่อนเนาะทุกคน นี่เฮาก็เรียงใส่นี่ นี่ หักมาเลย ก่อนหักเฮาก็เอาหักอันนี้หัวปลาเฮามาด้านหลังก่อนทุกคน นี่หักมาด้านหลังเนาะ แล้วก็เอามาด้านหน้านี่เขาก็สิหัก คอเขาสิหักดี นี่ เฮาหักไปด้านหลังก่อนนี่ หลังจากหักไปด้านหลังปุ๊บ เฮาก็เอามาด้านหน้านี่ เขาก็สิเป็นตัวปลาแบบนี้ ที่เฮาจะเอาไปต้ม นี่ อ่ะ เฮาไปดูการต้มกันเลย นั่นน้ำเฮาก็ตั้งไว้กำลังจะเดือดแล้วเนาะทุกคน เฮาก็จะเอาปลาเฮานี่มาต้มน้ำเนาะ เฮาเอามาต้มก่อน เพราะอีหยัง เพราะว่าเวลาคันเฮาไปนึ่งแล้วปลามันสิแตก คันเฮาเอามาต้ม ปลามันสิบ่แตก มันสิเนื้องามเนื้อสวย บัดนี้เฮาสิเอาลงไปเนาะ นี่เอาลงไปให้ปลานี่แช่ในน้ำเฮาเลยเนาะ บัดนี้เฮาก็รออยู่ประมาณจัก 10 นาทีถึง 15 นาทีพี่น้อง หรือว่า 20 นาทีนั่นแหละเนาะ เฮาค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง จากนั้นปลาเฮาก็นึ่งสุกเรียบร้อยพี่น้อง ก็ถือว่าสวยอยู่เนาะ นี่หนังเขาจะออกหน่อยหนึ่ง บัดนี้เฮาเอาขึ้นจากน้ำร้อนแล้ว บัดนี้เฮาก็มานอกน้ำเย็นก่อนเพื่อนๆ นอก เอามาใส่น้ำเย็นเนาะ น้ำนี่ น้ำเย็นเฮานี่ เพื่อให้ตัวเขาได้แข็งตัวพี่น้อง เพื่อหนังหนึ่งเขาจะบ่ต้องมาลอกเนาะ นี่เฮาเอามาใส่น้ำเย็นไว้ ก็ถือว่าโตก็สวยพี่น้อง เฮาเบิ่งว่าเขาสุกหรือยังนี่ เฮาเบิ่งตรงนี้เด้อพี่น้อง นี่เฮาเบิ่งตรงตาเขานี่ นี่ ตาเขาสิขุ่น คือว่าอันนี้เขาสุกเรียบร้อยทั้งตัว หลังจากนั้นเฮานอกน้ำเย็นไว้แล้วประมาณสัก 5 นาที เฮาก็สิเอาไปเก็บไว้เลยทุกคน บัดนี้เฮาทอดได้เลยค่ะ สิกินก็ทอดได้เลยทุกคน อันคือปลาทูเค็มนึ่ง หรือปลาทูเค็มต้มแหละพี่น้องว่าเนาะ เฮาบ่ได้นึ่งเลยทุกคน เขาเรียกว่าปลานึ่ง มันบ่แม่น ข่อยนี่ต้มเอาเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สำหรับอันวิธีทำแบบง่ายๆ ทำกินในบ้านเฮาทุกคนเนาะ ปลาทูต้องเอาแบบปลาทูแบบนี้เด้อทุกคน นี่ นี่ ปลาทูอย่างนี้เนาะ แล้วแต่ว่าทุกคนสิเฮ็ดปลาทูอิหยังก็ได้ ปลาอิหยังก็ได้พี่น้อง แล้วแต่ แต่ว่าจะเลือกสรรมาเฮ็ดให้ปลาทูเฮางาม กินแล้วมันแซ่บ นี่ก็คือปลาทูชนิดนี้ที่เฮ็ดได้เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แม่น้องไอติมกินแหลกมาแบ่งปัน ผิดๆถูกๆก็ขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนๆ อันนี้เฮียนฮู้ไปนำกันนำเนาะ เผื่อจักหน่อยเฮาเก่ง อ่ะ ถือว่าเป็นตอนนี้ อันนี้เอามาจากอาจารย์ เพิ่นบอกมาในยูทูบ เฮาก็มาเฮ็ดแบบผิดๆถูกๆ แบบเฮียนฮู้ไปนำกัน สำหรับคลิปนี้สบายดี